สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เดลี่เมจิก วันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูกันว่าทำไมตระกูลพอตเตอร์ถึงได้ร่ำรวย ตระกูลพอตเตอร์นั้นเป็นตระกูลที่เก่าแก่มากค่ะ พวกเขาไม่เคยมีชื่อเสียงปรากฏอยู่ในแถวหน้าของประวัติศาสตร์เวทมนต์ จนกระทั่งการเกิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ พวกพอตเตอร์พอใจที่จะอยู่กันแบบสบายๆ และเงียบๆในฉากหลังค่ะ พอตเตอร์ไม่ใช่นามสกุลที่แปลกนักสำหรับพวกมักเกิล ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมชื่อตระกูลจึงไม่ถูกบันทึกลงในตระกูลศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ยี่สิบแปด นักเขียนนิรนามผู้รวบรวมรายชื่อตระกูลพ่อมดแม่มดเลือดบริสุทธิ์ เห็นสมควรว่าควรที่จะตัดพวกพอตเตอร์ออกไปค่ะ เพราะเมื่อพิจารณาดูแล้วพบว่าสายเลือดตระกูลพอตเตอร์นั้นมีความปนเปื้อนด้วยการแต่งงานกับมักเกิลที่มากเกินไป แต่กระนั้นค่ะ ตระกูลพอตเตอร์เองก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ไม่น้อยในยุคแรก ซึ่งมีการกล่าวถึงบ้างแล้วในเล่มเครื่องรางยมทูตค่ะ ในโลกของมักเกิลนั้น พอตเตอร์เป็นนามสกุลที่สื่อถึงอาชีพหนึ่งนั่นคือ ช่างปั้นหม้อ ตระกูลพอตเตอร์สืบเชื้อสายมาจากลินเฟรดแห่งสตินคอม พ่อมดในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ชายผู้เป็นที่รักและดูแปลกพิลึกของคนในพื้นที่ ลินเฟรดมีชื่อเล่นว่าพอตเตอร์ ซึ่งภายหลังค่ะถูกเรียกให้สั้นลงเป็นชื่อพอตเตอร์ เขาเป็นคนที่เพื่อนบ้านมักเกิลนั้นมักจะขอความช่วยเหลือเรื่องยารักษาโรคอยู่เสมอค่ะ มักเกิลไม่เคยรู้ว่าการรักษาฝีและไข้มาลาเรียอันน่าอัศจรรย์ของลินเฟรดนั้นเกิดจากเวทมนต์ สำหรับพวกเขาแล้วค่ะ ลินเฟรดคือพ่อมดยาผู้ใจดี ไม่มีพิษมีภัย และเดินอยู่เรื่อยเปื่อยอยู่ในสวนกับพืชพันธุ์ที่แปลกพิสดารของเขา ลินเฟรดรู้ดีว่าเขามีชื่อเสียงที่แปลกพิลึก เขาทำการค้นคว้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันได้กลายเป็นรากฐานให้กับความมั่นคงของตระกูลพอตเตอร์ในรุ่นหลัง นักประวัติศาสตร์เวทมนต์ยกย่องลินเฟรดในฐานะผู้วางรากฐานของการบำบัดรักษา ซึ่งมันได้ถูกพัฒนาเป็นยารักษาโรคที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบันค่ะ รวมไปถึงยาปลูกกระดูก และยาพริกไทยดำรักษาโรคหวัด สูตรยาต่างๆที่เขาขายให้แก่บรรดาผู้วิเศษ ทำให้เขามีชีวิตอยู่ท่ามกลางกองเงินกองทอง และมันเพียงพอให้กับลูกหลานของเขาทั้งเจ็ดคนหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ฮาร์ดวิน ลูกชายคนโตของลินเฟรด แต่งงานกับโอลันทีเพรฟเรล แม่มดสาวรูปงามจากหมู่บ้านกอดริกฮอลโล เธอเป็นหลานสาวของอิกโนตัสเพฟเรล และเนื่องจากไม่มีทายาทผู้ชายค่ะ โอลันทีซึ่งเป็นหลานสาวคนแรกจึงได้รับมรดกผ้าคลุมล่องหนต่อมาจากปู่ของเธอ โอลันทีอธิบายให้กับฮาร์ดวินรับรู้ว่า มันเป็นธรรมเนียมของครอบครัวของเธอที่จะต้องเก็บเรื่องผ้าคลุมล่องหนไว้เป็นความลับ และสามีคนใหม่นี้ก็เคารพความปรารถนาของเธอ นับตั้งแต่นั้นค่ะ ผ้าคลุมจึงได้ถูกส่งต่อให้กับทายาทคนโตของตระกูลพอตเตอร์ แต่ละรุ่นเรื่อยๆมา พอตเตอร์มักจะแต่งงานกับเพื่อนบ้าน บางครั้งค่ะ ก็เป็นพวกมักเกิล พวกเขาอาศัยอยู่ทางตะวันตกของอังกฤษเป็นเวลาหลายชั่วรุ่น สมาชิกตระกูลของแต่ละคนได้เพิ่มพูนเงินทองให้กับวงตระกูลอยู่เสมอด้วยการทำงานหนัก อาจกล่าวได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตอันชาญฉลาดแบบเงียบๆ ซึ่งเป็นบุคลิกของลินเฟรดเองค่ะ มีอยู่สองครั้งที่สมาชิกของครอบครัวได้นั่งในตำแหน่งของศาลสูงวิเซนกามอต ลาสตันพอตเตอร์ สมาชิกศาลในช่วงปีคศ หนึ่งหกหนึ่งสอง ถึง หนึ่งหกห้าสอง และเป็นเสียงหลักในการสนับสนุนบทบัญญัติปกปิดความลับ ตรงข้ามกับเสียงส่วนใหญ่ที่สนับสนุนให้มีการทำสงครามกับมักเกิลค่ะ และเฮนรี่พอตเตอร์ ทายาทสายตรงของฮาร์ดวินและโอเลนที บรรพบุรุษสายตรงของแฮร์รี่เองค่ะ เขาเป็นสมาชิกศาลในช่วงปีคศ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม จนถึง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง เฮนรี่ได้สร้างความปั่นป่วนเล็กน้อยเมื่อเขาออกหน้าประณามแอร์เซอร์เอเวอร์มอนต์ รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ค่ะ ผู้ที่สั่งห้ามไม่ให้ชุมนุมผู้วิเศษเข้าไปช่วยเหลือพวกมักเกิลในการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งค่ะ การแสดงออกว่าสนับสนุนพวกมักเกิลอย่างเปิดเผยของเฮนรี่พอตเตอร์ เป็นเหตุผลหลักค่ะ ที่ทำให้ชื่อของตระกูลนั้นไม่ถูกบันทึกไว้ในตระกูลศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบแปด ตระกูล ลูกชายของเฮนรี่คือเฟลียมอนต์พอตเตอร์ เริ่มจากการที่เขามักแสดงให้เห็นถึงความว่องไวในการสู้ตัวต่อตัวรูปแบบต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นอยู่หลายครั้งกับคนอื่นในฮอกวอตส์ค่ะ เพราะพวกเขานั้นล้อเลียนชื่อของเขา และก็เป็นเฟลียมอนต์เองที่เอาเงินทองของตระกูลไปใช้ และเพิ่มกลับคืนมาอีกสี่เท่า ด้วยการคิดค้นน้ำยายืดผมเงางามออกมาขายค่ะ เขาเกษียณตัวเองและขายบริษัทในช่วงที่ยังทำกำไรได้มหาศาล เนื่องจากเงินทองมากมาย ก็ไม่อาจชดเชยบางสิ่งให้กับเขาและยูฟิเมียภรรยาของเขาได้ นั่นคือการมีทายาทสืบสกุลค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ยูฟิเมียต้องแปลกใจเมื่อพบว่าเธอเองนั้นกำลังตั้งครรภ์ และเจมส์ลูกชายสุดที่รักของพวกเขาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นค่ะ เฟลียมอนต์และยูฟิเมียอยู่ทันได้เห็นเจมส์แต่งงานกับสาวมักเกิลบอร์นคนหนึ่งที่ชื่อว่าลิลลี่เอเวนแต่พวกเขาไม่มีโอกาสได้เจอหลานชายค่ะ โรคฝีมังกรมาเยือนและทำให้พวกเขานั้นจากไปค่ะ ดังนั้นเจมส์พอตเตอร์จึงได้รับมรดกผ้าคลุมล่องหนของอิกโนตัสเฟเวอเรลเป็นรุ่นต่อมา หลังจากสงครามโลกเวทมนต์ครั้งแรก ที่ลอร์ดโวลเดอมอร์นั้นเข้าไปสังหารลิลลี่พอตเตอร์และเจมส์พอตเตอร์ค่ะ นั่นส่งผลให้มรดกทั้งหมดรวมถึงผ้าคลุมล่องหน ส่งต่อมาให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งนั่นทำให้เขานั้นร่ำรวยมหาศาลอย่างไม่รู้ตัวค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ Daily Magic ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ